นักเตะดาวรุ่งมาแรงที่เคยมีความฝันว่าอยากจะเป็นสไตรเกอร์อันดับที่ 1 จนกระทั่งโชคชะตาได้เล่นตลกทำให้เขาได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าข้างขวา และถ้าเกิดยังมีเหตุการณ์แบบนี้อีก มันอาจจะทำให้เขาต้องเลิกเล่นฟุตบอลไปตลอดกาลแต่ทว่าเมื่อได้พบเจอกับเหล่าเพื่อนๆที่เร่าร้อน ตัวเขาเองก็กลับมีความรู้สึกนั้นขึ้นมาด้วย และยอมเอาขาขวาข้างนี้ไปเดิมพันกับความฝันอีกครั้งหนึ่ง นักเตะผู้มีฝีเท้าเร็วเป็นอันดับต้นๆ ชนิดที่ว่าหาตัวจับได้ยากในบลูล็อกแห่งนี้ และชื่อของเขาคนนี้ก็คือจิงิริเฮียวมะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการการเดินทางของตัวละคร ซึ่งในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตัวจิงิริหนึ่งในผู้เล่นที่มีความสามารถระดับกองหน้า แต่ถึงอย่างนั้นแล้วพอถูกย้ายไปอยู่กองหลังเองเนี่ยตัวเขาก็ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญ ที่ทำให้ทางบลูล็อคสามารถต่อสู้กับตัวจริงของทีมชาติญี่ปุ่นรุ่น U20 ได้อย่างสูสีครับและก่อนจะไปรับชมคลิปกันนั้นก็อย่างเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตนะถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยครับผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าหนุ่มลมกรดคนนี้กันเลยดีกว่า เริ่มจากรูปร่างและเครื่องแต่งกายก่อนนะครับตัวจิงิริเนี่ยจะเป็นผู้ชายร่างบาง มีดวงตาสีชมพูแดง ไว้ผมยาวแบบผู้หญิงเลย แต่มักจะถูกมัดรวบไว้เสมอ โดยสีผมของจิงิรินั้นจะเป็นสีแดงเข้มเลยนะครับแบบแอเรียลเจ้าหญิงเงือกจากดิสนีย์เลยฮะและตัวจิงิริเนี่ยมักจะถูกเพื่อนๆเรียกว่าเจ้าหญิง เพราะว่าตัวเขาเป็นผู้ชายที่มีหน้าตาสวย แถมยังไว้ผมยาวด้วย คือจะเป็นคนที่ไปทางผู้ชายก็หล่อเท่ จะไปทางผู้หญิงก็สวยน่ารักเลยครับ และชุดที่ตัวจิงิริใส่นะครับที่เด่นที่สุดเลยนะปัจจุบันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นชุดที่ติดตัวจริงของทีมบลูล็อกอีเลเว่นที่เป็นชุดสีฟ้าตัดสีน้ำเงิน แล้วก็หมายเลขที่จิงิริได้เนี่ยจะเป็นหมายเลข4นะครับทีนี้เรามาดูถึงนิสัยของจิงิริกันบ้างดีกว่าจิงิริเนี่ยเคยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมาก่อนครับ เนื่องจากตัวเขามีความสามารถในการวิ่งที่เร็วมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น ก็ทำให้ขาขวาของจิงิริเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าใช้งานแบบเต็มที่อ่ะ มันอาจจะทำให้ตัวเขาไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้ หลังจากนั้นตัวจิงิริครับเปลี่ยนไปเลย กลายเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าทำอะไรเลยครับ เรียกว่าเป็นคนขี้ขลาดไปเลยก็ได้ คือตัวเองก็มีความฝันอยากเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งของโลกอยู่ แต่ขามันก็ไม่เอื้ออำนวยนะ ก็เลยเล่นแบบกล้าๆกลัวๆครับอาจจะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าเป็นคนกลัวการเล่นฟุตบอลไปเลยก็ได้ครับ แต่ว่าทุกอย่างก็พลิกจากหลังตีนมาเป็นหน้ามืออีกครั้ง เมื่อตัวอิซางิได้มาปลุกพลังใจให้กับจิงิริครับทำให้ตัวเขาหลังจากปลดล็อกตัวเองได้เนี่ยก็ได้ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งกลายเป็นคนที่กลับมามีความมั่นใจในตัวเองเหมือนเดิม สามารถเล่นฟุตบอลได้แบบเต็ม 100% นะครับ แล้วก็ถ้าเราสังเกตกันดูดีๆเนี่ยตัวจิงิริจะเป็นคนที่รักเพื่อนฝูงมากๆเลยนะ เป็นห่วงทุกคนครับคอยบอกคอยแนะนำหลายๆคนคือเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นครับตั้งแต่ในช่วงหลังจบเกมยักษ์ไล่จับบอลและตัวจิงิริเนี่ยจะคอยเป็นเหมือน supporter เพื่อนๆอยู่ข้างหลังก่อนที่ตัวเองจะปลดล็อกได้นะแต่ถามว่าพอปลดล็อกได้แล้วยังมี moment แบบนี้อยู่ไหมก็ยังมีอยู่นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงอีเวนต์ต่างๆที่ตัวจิงิริเคยเข้าไปมีส่วนร่วมกันบ้างดีกว่าครับเริ่มจากอีเวนต์ที่1จิงิริโดยในอีเวนต์นี้เนี่ยผมจะควบรวมหลายภาคเข้าด้วยกันนะครับไม่ว่าเป็นภาคหลักหรือภาคพิเศษนะตัวจิงิรินั้นเริ่มเล่นบอลตั้งแต่อายุ6ขวบครับตบคู่แข่งมาหมดเลยนะคือเรียกว่าเป็นคนไร้พ่ายเลยก็ได้ชนะอย่างเดียวเลยชนิดที่ว่าเคย1ต่อ10ก็ทำมาแล้วนะครับอันนั้นคือตอนอายุ6ขวบนะแล้วก็1ต่อ10ในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครไปดูเรื่องคาเมนไรเดอร์คาบุโตะมาแล้วคิดว่าเอ้ยแม่งจิงิริคนเดียวในสนามแล้วฝั่งตรงข้าม11คนแบบนี้ไม่ใช่นะครับหมายถึงว่ามันก็เป็นทีม11ต่อ11แหละแต่แค่จิงิริอ่ะมันเลี้ยงบอลผ่านทุกคนได้อะไรประมาณนั้นครับก่อนที่ตอนโตขึ้นนะครับตัวจิงิริเนี่ยจะเข้าเรียนที่โรงเรียนพาณิชย์ราโกสุเตะเป็นเด็กปากดีที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงก็คือเก่งมาตั้งแต่แรกไงแต่ว่าตัวจิงิริอ่ะก็ไม่ได้มีดีแค่ฝีปากไงเพราะฝีมือเนี่ยก็ถือว่าเป็นของจริงครับเก่งจนชนิดที่ว่าทีมสามารถเล่นแผนกองหน้าคนเดียวได้เพราะตัวจิงิริเนี่ยตึงพอครับเลยให้เพื่อนๆอ่ะแค่คอยมา support แต่แล้วจิงิริก็ได้พบกับอุบัติเหตุในระหว่างการแข่งขันนะครับจนทำให้เอ็นไขว้หน้าข้อเข่าขวาของเขาเนี่ยขาดถึงแม้รอบนี้จะสามารถรักษาได้ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดรอบหน้ามันยังมีเหตุการณ์แบบนี้และทำให้เอ็นของเขาขาดอีกนะครับชีวิตการเล่นฟุตบอลของจิงิริก็คงอาจจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นั่นเลยทำให้ตัวจิงิริครับกลัวที่จะวิ่งแบบสุดฝีเท้ามาตลอดเลยจนกระทั่งตัวจิงิริได้รับเชิญให้มาที่บลูล็อกซึ่งผมมั่นใจครับว่าน่าจะมีหลายๆคนสงสัยมากแน่ๆว่าทำไมคนที่ไม่แม้แต่จะกล้าใช้อาวุธของตัวเองถึงกล้ามาเล่นที่บลูล็อกก็คือหลังจากนั้นตัวจิงิริมันไม่กล้าวิ่งแบบเต็มที่ใช่ป่ะแล้วทำไมยังกล้าเสนอหน้ามายังโปรเจกต์บลูล็อกอีกทำไมไม่ให้คนอื่นมาแทนนะครับเหตุผลง่ายๆที่ทาง Official เฉลยออกมาก็คือตัวจิงิริมาที่บลูล็อกแห่งนี้เพราะเขาเนี่ยอยากหาเหตุผลที่ทำให้ตัวเองเลิกเล่นฟุตบอลนั่นเองครับและในเกมยักษ์ไล่จับนะครับตัวจิงิริเนี่ยก็ได้อยู่ทีม Z ซึ่งเป็นทีมเดียวกับตัวละครหลักคนอื่นๆนะอีเวนต์ถัดมาการคัดเลือกรอบที่1ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการเจอทีม X และทีม Y นะครับซึ่งบทบาทของจิงิรินั้นเบาบางมากเพราะตัวจิงิริจะเป็นตัวละครที่ไม่ลงไปเถียงกับเพื่อนเลยเว้ยคือในช่วงนั้นอ่ะหลายๆคนอ่ะมันมาจากตำแหน่งกองหน้ากันหมดถูกปะมันก็อยากเล่นเป็นตำแหน่งกองหน้ามันก็มีการจับไม้สั้นไม้ยาวไม่ก็วางแผนแท็กติกเพื่อให้แต่ละคนอ่ะสามารถมายืนเป็นกองหน้าได้แต่ตัวจิงิริเป็นหนึ่งใน2คนที่บอกกับเพื่อนๆว่าไม่ต้องเอาตำแหน่งกองหน้าให้กูเดี๋ยวกูเล่นเป็นตำแหน่งกองหลังถาวรให้พวกมึงจัดตำแหน่งกันเองเลยกูเล่นกองหลังก็แล้วกันนี่จะเป็นเหตุผลครับที่ว่าทำไมในช่วงแรกของอีเวนต์การคัดเลือกรอบที่1บทของจิงิริเนี่ยมันเบาบางมากจริงๆแต่ว่าตัวจิงิริครับจะมามีบทหลักจริงๆในตอนที่ต่อสู้กับทีม W เพราะว่าเจอกับคู่ปรับเก่านะครับบวกกับการทรยศของเพื่อนในทีมอย่างตัวคุองในตอนที่ตัวจิงิริกำลังหมดใจสู้และคิดว่าปล่อยให้ทีม Z แพ้ไปตัวเองจะได้มีเหตุผลในการเลิกเล่นฟุตบอลสักทีเนี่ยในตอนนั้นเขาก็ได้เห็นตัวอิซางิที่พยายามต่อสู้อย่างเต็มที่แม้ต่อให้ตัวเองจะแพ้ก็ตามครับคืออิซางิมันเล่นแบบจริงจังชนิดที่ว่าตัวจิงิริอะที่มันไม่ยอมทำอะไรใช่ป่ะพอมันได้บอลน่ะอิซางิก็เข้าไปแย่งมาแล้วก็ผลักไอ้องค์หญิงกูลงไปนอนกองกับพื้นแล้วบอกว่าถ้ามึงไม่ทำอะไรอ่ะมึงก็นอนกองตรงนั้นไปและเนี่ยแหละครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวจิงิริกลับมาเร่าร้อนอีกครั้งหนึ่งในช่วงนาทีสุดท้ายของการแข่งขันครับจิงิริได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดของตัวเองปลดล็อกความในใจและใช้ขาขวาแบบเต็มกำลังอีกครั้ง ความคิดในใจว่าถ้าขามันจะพังก็ให้มันพังเพราะว่าตัวเขาเนี่ยได้ใช้มันอย่างเต็มที่นั่นก็เลยทำให้ตัวอิซางิได้กลิ่นของประตูครับและทำการส่งบอลให้กับจิงิริก่อนที่เขาจะโชว์ทักษะสุดแพรวๆด้วยการส่งบอลให้กับตัวเองไปยังตำแหน่งในอนาคตและใช้ speed วิ่งไปรับพร้อมกับทำประตูจนทำให้ทีม Z และทีม W นั้นผลออกมาเสมอกันที่4-4 และในนัดสุดท้ายที่ต้องปะทะกับทีม V ของนางิถึงแม้ตัวจิงิริจะไม่ได้มีบทบาทมากนักแต่ก็นับว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่ก่อให้เกิดการเล่นรูปแบบ4เทพประสานได้แก่ตัวอิซางิบาจิระคุนิงามิและก็ตัวจิงิริจนสามารถเอาชนะพวกทีมของนางิมาได้ในที่สุดครับอีเวนต์ถัดมาการคัดเลือกรอบที่ 2 ใครที่ดูอนิเมะมาหรืออ่านมังงะมาอาจจะรู้สึกว่าเนื้อหาบางอย่างมันไม่ได้มีการเปิดเผยไม่ต้องแปลกใจนะครับใส่ภาพพิเศษเพิ่มเติมมาให้หลังจากที่ตัวอิซางิและบาจิระทิ้งไปกับนางินะครับตัวจิงิริและคุนิงามิที่เพิ่งมาถึงจุดรวมทีมทีหลังเนี่ยก็ได้จับมือกันตั้งทีมและชวนเรโอที่ถูกนางิทิ้งไปก่อนหน้านี้เนี่ยมาเข้าร่วมทีมด้วยนะครับก่อนที่พวกจิงิริจะไปเจอกับพวกทีมของอิซางิที่เพิ่งดึงตัวบะโรมาได้นะครับแล้วก็ทำการแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านเรียกว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างไม่ยอมกันเลยครับคือพวกอิซางิเนี่ยสามารถเอาชนะพวกจิงิริไปได้แบบเฉียดฉิวนะเฉียดฉิวจริงๆและคนที่โดนเลือกไปก็คือตัวจิงิริครับหลังจากนั้นตัวเขาเนี่ยก็ได้เริ่มตีสนิทกับคนในทีมอย่างบะโรแล้วก็นางิแล้วก็ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะลืมกันไปนะครับว่าตัวจิงิริเนี่ยแหละที่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้นางิเลือกลีกอังกฤษในอีเวนต์นิโกอีโกอิสลีกครับหลังจากที่ทีมของจิงิริมีผู้เล่นครบ4คนและก็ถึงเวลาที่ตัวอิซางิเนี่ยจะต้องล้างตากับรินอีกครั้งหนึ่งครับอิซางิได้เข้าท้าสู้กับรินครับและสุดท้ายก็ได้พ่ายแพ้คนที่ถูกดึงตัวไปเนี่ยก็คือตัวอิซางิเองเลยทำให้ทีมของจิงิริเนี่ยกลับมาเหลือ3คนอีกครั้งหนึ่งครับก็คือตัวจิงิริตัวบะโลแล้วก็ตัวนางงิครับถึงแม้เนื้อหาในภาคหลักจะมีการบอกว่าตัวจิงิริบะโลแล้วก็นางงิรู้สึกฉุนมากที่ตัวอิซางิถูกแย่งไปคือฉุนในที่นี้แหละหมายถึงว่าอิซางิมันเล่นดีกว่าพวกกูยังไงวะรอบหน้าเดี๋ยวพวกกูต้องเอาชนะมึงให้ได้เลยอิซางิอะไรประมาณนั้นนะครับภาคหลักเนี่ยทุกคนเข้าใจกันแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าในภาคพิเศษอะความรู้สึกจริงๆของตัวจิงิรินางงิก็คือคิดถึงตัวอิซางิมากๆเลยครับเพราะบะโลอ่ะมันเป็นเจ้าชายเจ้าระเบียบเว้ยแล้วทีนี้เวลามันจะทำอะไรมันก็จะบ่นว่าเฮ้ยอย่าเอาถุงเท้ากองตรงนี้ดิเอาเสื้อผ้าไปซักสิซึ่งคนที่เป็นตัวกลางให้อ่ะคืออิซางิแล้วพอตัวอิซางิไม่อยู่ไอ้สามคนนี้มันก็ทะเลาะกันเอาทะเลาะกันเอาเลยทุกคนเข้าใจใช่ปะซึ่งหลังจากนั้นอ่ะพวกนิโกะก็ได้เข้ามาท้าสู้กับพวกทีมของจิงิริใช่ไหมครับแต่ก็เป็นพวกจิงิรินี่แหละที่สามารถเอาชนะมาได้แล้วก็ต้องไป fight กันต่อกับทีมของคาราสุก็คือมีสมาชิก4คนเท่ากันแล้วใช่ปะทางด้านของทีมจิงิริก็เอาชนะมาได้อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ดึงตัวคิโยระสมาชิกคนสุดท้ายมาแล้วก็ไปต่อที่รอบนักเตะระดับโลกซึ่งรอบนักเตะระดับโลกเนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลไว้อย่างชัดเจนณปัจจุบันนี้นะครับแต่ผลลัพธ์ก็คือยังไงก็แพ้แน่นอน 100% นะฮะอีเวนต์ถัดมาบูล็อกปะทะทีมชาติญี่ปุ่นสำหรับในอีเวนต์นี้นะครับตัวจิงิริเนี่ยจะได้เป็นตัวจริงเล่นเป็นตัวไล่บอลรับหน้าที่เป็น RSB หรือ Right Side Back แต่ถึงแม้จะบอกว่าเป็นกองหลังก็ตามนะครับแต่ก็เป็นกองหลังตัวบุกเพราะแผนจริงๆของทางบูล็อกอะครับคือการเอาคาราสุนิโกอาริวเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กและที่เหลือเนี่ยก็ทำการรุกด้วยแผน 3-6-1 เพราะงั้นบอกเลยว่าถ้ามีใครสักคนที่แม่งเสียพลังกายไปเยอะมากๆในอีเวนต์นี้นะครับผมก็คงจะต้องยกให้จิงิริกับบาจิระเป็น top 3 เลยเลยครับส่วนบทบาทของจิงิริสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าในอีเวนต์นี้เนี่ยบทบาทของจิงิริมันกลางๆคือไม่ได้โดดเด่นจ๋าแต่ก็ไม่ได้ลูกเมียน้อยแบบอาริวหรือคาราสุคือสู้จนตัวเองร่างกายไม่ไหวเอโกะเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเอาฮิโอริเข้ามาแทนนะครับแล้วก็มาถึงอีเวนต์ล่าสุดของจิงิริกันแล้วนะครับนั่นคือ Neo Eagle East League สำหรับในอีเวนต์นี้นะครับตัวจิงิริเนี่ยเลือกที่จะไปอยู่ลีกอังกฤษครับอยากไปวัดฝีเท้าและฝึกความเร็วของตัวเองเนื้อหาคร่าวๆมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้รอจบอีเวนต์มาใส่เต็มให้ก็แล้วกันแต่คิดว่าน่าจะใกล้จบแล้วนะครับในระหว่างที่ผมกำลังทำคลิปของจิงิริอยู่เนี่ยก็คิดว่าอาจจะไม่เกิน2เดือนก็น่าจะจบแล้วล่ะถ้าเกินอีกกูก็รู้สึกว่าในเรื่องมึงจะยืดเยื้อเกินไปละทีนี้เรามาพูดถึงพลังและความสามารถของจิงิริกันบ้างดีกว่าครับสิ่งที่จิงิริมีเลยนะครับคือความเร็ววิ่งไล่บอลได้ดี speed เนี่ยถือว่าจัดเป็นอันดับต้นๆของเรื่องเลยครับใช้คำว่าของเรื่องเลยนะหลังๆเนี่ยอันนี้แอบแง้มให้ก็แล้วกันนะครับในภาค Neo Eagle East League เนี่ยตัวจิงิริได้พัฒนามาเล่นเป็นสายทำประตูด้วยตัวเองเลยครับจากการสั่งสอนของคริสนะจนตัวเขาเนี่ยหามุมมองการทำประตูของตัวเองเจอเหมือนแบบเป็นองศาระยะ golden goal อะไรประมาณนั้นครับและนี่ก็คือประวัติการเดินทางทั้งหมดของจิงิริพ่อหนุ่มลมกรดที่มีฝีเท้าเร็วเป็นอันดับต้นๆของเรื่องจนแฟนคลับเนี่ยเริ่มแอบแซวและว่าถ้าบูล็อกแม่งออกทะเลเมื่อไหร่ความสามารถในอนาคตของจิงิริเนี่ยแม่งคงถูกอัปเกรดให้กลายเป็นการ teleport แน่ๆเป็นไงบ้างครับผมหลังจากได้รับชมคลิปนี้ไปแล้วคิดเห็นยังไงกับตัวจิงิริกันบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสวัสดีกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่